สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆ จากข้อความที่เราได้รับมาในหัวข้อครอบครัวบ้านหรือบาดแผลนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คือพอเราอ่านข้อความบทความเรื่องเล่าต่างๆ ที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนมากเลยนะคะคำว่าครอบครัวเนี่ย
อืม ใช่ครับ
บางคนพูดถึงครอบครัวก็นึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัยอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนเยอะมากจากเอกสารที่เราดูเนี่ยที่รู้สึกว่าบ้านคือสิ่งที่อยากหนีออกมา
ครับ
หรือบางคนก็ยังสับสนยังตั้งคำถามอยู่เลยว่า ตกลงคำว่าบ้านจริง ๆสำหรับเขาคืออะไรกันแน่
อืม มันเหมือนเป็นสองด้านเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือเป็นรากฐานที่มั่นคง อีกด้านก็อาจจะเป็นรอยแผลที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากครับ เพราะว่าสิ่งที่แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราดูกันเนี่ยเขาเน้นย้ำตรงกันเลยคือประสบการณ์ในครอบครัวตอนเด็ก ๆ เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ตอนนั้น แต่มันส่งผลกระทบระยะยาว คือมันเดินทางไปกับเราตลอดชีวิตเลย
อือหือ ตามมาทั้งชีวิตเลยนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบโหยหาความรัก ความผูกพันที่ไม่เคยได้รับอย่างเต็มที่ หรือบางทีก็เป็นแรงกดดันจากความคาดหวังของครอบครัว
ค่ะ
หรือแม้แต่คำพูดบางคำที่ตอนนั้นอาจจะดูเล็กน้อย แต่ว่ามันฝากรอยแผลไว้ในใจเราลึกๆได้เลยนะ
อืม จริงค่ะ มีประโยคนึงที่อ่านเจอในบันทึกส่วนตัวอันนึง สะท้อนเรื่องนี้ได้แบบชัดมากเลย เขาเขียนว่าเด็กที่ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากบ้าน มักจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามมันจากคนอื่น
โอ้โห ประโยคนี้
ใช่ค่ะ มันทำให้คิดต่อเลยว่า แล้วการไล่ตามนั้นน่ะ บางทีมันนำไปสู่อะไร
ครับ
อาจจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ดีต่อตัวเองหรือเปล่า หรือว่าการพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นยอมรับ ซึ่งบางทีมันก็เหมือนทำร้ายตัวเองทางอ้อมไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ใช่เลยครับ มันเหมือนพยายามเติมช่องว่างในใจที่มันมีมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ซึ่งไอ้การไล่ตามเนี่ยมันก็สะท้อนความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะ คืออยากเป็นที่รัก อยากรู้สึกปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแหล่งข้อมูลอีกกลุ่มหนึ่งพวกบทสัมภาษณ์เรื่องเล่าส่วนตัวต่างๆ เนี่ยก็ให้มุมมองอีกด้านที่สำคัญมากเหมือนกัน
มุมมองไหนคะ
คือครอบครัวไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่คำว่าสายเลือดเสมอไปนะครับ
อ๋อค่ะ
มันมีความเป็นไปได้อื่น ๆ ในการสร้างความผูกพันที่ให้ความรู้สึกเป็นบ้านได้เหมือนกัน หรือบางทีอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการขยายความหมายของคำว่าครอบครัวจากกรอบเดิมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดเรื่องครอบครัวที่เลือกเองหรือ chosen family เนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลที่เราดูกัน
ครอบครัวที่เลือกเอง
ครับ มันคือการที่เราสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทมาก ๆ เป็นคนรัก หรือแม้กระทั่งกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ
อืม
หรือในบางกรณีเนี่ย การเรียนรู้ที่จะเป็นที่พึ่งให้ตัวเอง สร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ก็ถือเป็นการสร้างบ้านให้ใจตัวเองได้เหมือนกัน
ค่ะ คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การมีพื้นที่ที่เราไม่ต้องคอยระวังตัว เราเป็นตัวของตัวเองได้จริง
ซึ่งมันก็ไปตรงกับอีกข้อความหนึ่งที่ว่า เมื่อเรารู้ว่าครอบครัวที่เราเคยมี อาจไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย เรามีสิทธิ์เลือกสร้างพื้นที่ใหม่ที่ใจเราได้พักจริง
ๆ ค่ะ ใช่เลย
ๆ การที่เรายอมรับว่าเราเจ็บปวดจากอดีต หรือว่าพื้นที่เดิมมันไม่ใช่สำหรับเราแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวด้วย
หลายครั้งเนี่ยการตัดสินใจถอยออกมาเพื่อดูแลใจตัวเองมันคือก้าวแรกของการเยียวยาเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการยอมรับเนี่ยสำคัญมาก มีข้อเขียนชิ้นหนึ่งวิเคราะห์ได้น่าสนใจ เขาบอกว่าบางทีการรักตัวเองจริง ๆ เนี่ย มันรวมถึงการยอมรับความจริงที่มันอาจจะเจ็บปวดด้วย
ค่ะ
คือยอมรับว่าบ้านในความหมายเดิม หรือครอบครัวที่เราจากมาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เคยมีพื้นที่สำหรับตัวตนของเราอยู่เลยก็ได้ ตั้งแต่แรก
โห ฟังแล้ว
ครับ การยอมรับตรงนี้ได้แม้มันจะยากนะ แต่มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากความคาดหวังเดิมๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราสร้างนิยามคำว่าบ้านที่มันเป็นของเราจริง ๆ ขึ้นมาใหม่
เป็นมุมมองที่ให้พลังแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เราได้เติบโตจริงๆนะคะทำให้เห็นว่านิยามของครอบครัวของบ้านเนี่ยมันยืดหยุ่นได้แล้วเราก็มีส่วนกำหนดมันได้จริงๆสุดท้ายนี้ค่ะมีประโยคปิดท้ายจากข้อเขียนที่เราอ่านเจออันนึงซึ่งน่าจะสรุปแก่นของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ได้ดีมากๆเลยอยากฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะคะ
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าบ้านไม่ใช่สถานที่แต่คือความรู้สึกที่เราไม่ต้องปกป้องตัวเอง
อืม
ก็ไม่ว่าใครกำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบไหนอยู่นะคะก็ขอให้ได้ค้นพบหรือว่าได้สร้างบ้านในความหมายนั้นขึ้นมาที่ที่หัวใจของเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็เป็นอิสระได้อย่างแท้จริงค่ะไม่ว่าอาจจะต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองก็ตาม